ร้าน Mahaphone นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท Mahaphone ดอท คอม ไปแวะเวียนได้นะครับ ผมจะแนะนำการลงเกมและ Application ที่จำเป็นสำหรับแท็บเล็ตนะครับ โดยตัวที่ใช้สาธิตก็คือ iNon Aurora แต่ว่าการลงวิธีนี้ใช้ได้กับตระกูล iNon ทุกรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่ลงเกมและ Application ง่ายมาก iNon Tornado iNon Elf iNon Aurora และ iNon Fire นะครับ ใช้วิธีการเดียวกัน วิธีการก็คือผม Copy เกมและ Application ลงใน Memory Card นะครับ มีประมาณ หนึ่งร้อยห้า เกม ผมจะใช้วิธีลงก็คือลงลงแบบรวดเดียวนะครับ ยัด Memory Card นะครับ ที่มีเกมเข้าไปใน Socket Slot Memory Card นะครับ จากนั้นเข้าเมนูนะครับ หา Application ชื่อว่า App Installer นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกเข้าไปนะ เกมที่ท่านเก็บไว้ใน Memory Card นะครับ เลือกนะครับ ตัว Application App Installer นะครับ ก็จะสแกนหาเกมที่อยู่ใน Memory Card นะครับ หลังจากสแกนเจอนะครับ กดเมนูนี้นะครับ แล้วก็ Select All นะครับ นะครับ เลือกทั้งหมดแล้ว แล้วกดย้ำอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เป็น Install นะครับ ตัวเครื่องจะลงแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ใน Memory Card นะครับ ประมาณสัก เจ็ด นาทีนะครับ หนึ่งร้อยห้า เมม อันนี้คือ iNon Aurora นะครับ ในทำนองเดียวกัน iNon Fire นะครับ เหมือนกันนะครับ ผม Copy เกมนะครับ ไว้ใน Memory Card และใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเข้าไปในเมนู หาไอคอนชื่อ App Installer นะครับ เลือก Memory Card สแกนเจอเกมแล้วนะครับ คลิกเมนู Select All เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด Install นะครับ ติดตั้งทั้งหมดเช่นเดียวกัน รวดเดียวนะครับ ประมาณ เจ็ด นาทีเสร็จ อันนี้ iNon Fire ในทำนองเดียวกันแม้กระทั่งตัว iNon Tornado ซึ่งเป็นตัวราคาต่ำเป็นน้องเล็กนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกัน คือลงรวดเดียวโดยไม่ต้องลงทีละเกมนะครับ สแกนหาเกมที่อยู่ใน Memory Card นะครับ นะครับ Select All นะครับ แล้วก็ Install เช่นเดียวกันครับ รวดเดียวเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อย อันนี้ หนึ่งร้อยหก นะครับ ทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีเดียวเสร็จ iNon Tornado จะช้านิดนึงนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ผมขอพักก่อนนะครับ หลังจากลงเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูต่อนะครับ